โอเค สวัสดีครับนะฮะวันนี้ราชันนะครับพามา on tour อสังหานะครับนะฮะวันนี้ผมพาทุกคนมาดูนะครับอสังหาที่วันนี้เรามีการลงทุนซื้อเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยววันนี้อสังหาจะเป็นยังไงจะสวยหรือต้องทำอะไรเพิ่มเติมเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้เราพาไปดูกันมางั้นตามมาเลยครับเชิญครับ ตอนนี้เราจะพาขึ้นตึกไปดูนะครับนะฮะนี่คือโครงการที่เรามาดูนะครับอาจจะคุ้นๆนะฮะว่ามันคือโครงการอะไรนะครับทุกคนคงคุ้นตามาเดี๋ยวเราพามาดูกันนะครับ แล้วเราพบกันนะครับข้างบนเจอกันครับ โอเคสวัสดีครับงั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่าห้องที่นะครับเราซื้อมาเนี่ยมันมียังไงบ้างเพราะงั้นตามมาเลยครับต้องบอกจริงๆห้องที่เราได้จริงๆค่อนข้างดีนะครับเป็นห้องที่อยู่ในอ่าเกือบๆจะเป็นห้องมุมนะครับแล้วก็ห้องนี้นะครับเป็นห้องที่จริงๆเนี่ยมีเราแต่งมาเรียบร้อยแล้วแต่ทีนี้เราต้องแต่งเพิ่มครับเพราะว่าเราไม่สามารถขายห้องเปล่าๆได้นะครับมาเดี๋ยวพามาดูกันครับอันนี้เป็นโฉนดครับนะฮะโฉนดนี้ก็คือเราเนี่ยก็ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วครับนะฮะซื้อเป็นเงินสดเลยก็เลยได้เป็นโฉนดนี้มานะครับมาเดี๋ยวเราพาไปดูห้องข้างในกันนะครับจริงห้องเนี่ยสวยนะครับห้องเนี่ยจะเป็นห้องที่ค่อนค่อนข้างกว้างค่อนข้างโล่งนะครับแล้วก็จะเป็นห้องที่มีแต่ละจุดนะฮะแต่จริงเราทำเพิ่มนะครับเพิ่มอีกก็ไม่เยอะมากครับเดี๋ยวพาให้ดูห้องน้ำนะครับพาให้ดูห้องน้ำ ทีนี้ห้องน้ำนะครับก็ เดี๋ยวเราจะทำใหม่นะฮะเราต้องทำเพิ่มเราจะเปลี่ยนทั้งพื้นแล้วก็เดี๋ยวจะจะติดฉากกั้นกระจกห้องน้ำด้วยก็คิดว่าน่าจะดูโอเคครับน่าจะดูสวยขึ้นนะฮะ ส่วนนะฮะพื้นเนี่ยนะครับจริงๆพื้นสภาพดีพื้นเนี่ยสภาพค่อนข้างดีอยู่แล้วแต่เพียงแค่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะครับเป็นแกรนิโต้เราจะบิวให้มันดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนแต่ละฉากหมดเลยนะฮะจริงๆต้องบอกว่าห้องที่ได้มาเนี่ยถือว่าไม่เลวนะครับตอนแรกผมเข้ามาดูใน รอบแรกรอบหนึ่งแล้วจริงๆเขามีเตียงมีอะไรนะครับแต่ทีเนี้ยเจ้าของเก่าก็เอาออกไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรเราได้เอามาแต่งเพิ่มเติมนะครับจริงๆมีหลอดไฟด้วยนะฮะอยากให้ทุกคนอย่างสังเกตนะครับจริงเจ้าของเก่าเพิ่งมาเพิ่งเพิ่งมาเอาออกไปนะครับเพิ่งมาเอาของย้ายเนี่ยไม่ไม่นึกว่าจะย้ายไฟไปด้วยนะฮะแต่ไม่เป็นไรก็เป็นโอกาสดีที่ทำให้เรานะครับได้เปลี่ยนไฟแล้วก็จะได้ติดแอร์อันนี้เป็นช่องแอร์นะครับ ตอนแรกก็จะมีรอยแอร์ติดอยู่ก็ไม่เป็นไรเจ้าของเพิ่งยกแอร์ออกเดี๋ยวเราก็จะมาเพิ่มเติมนะครับใส่แอร์เพิ่มเติมนะครับนะฮะนะครับเพราะงั้นเนี่ยแหละนี่คือห้องที่เราอยากให้ทุกคนเห็นนะครับนะฮะจะได้รู้ว่าเรามีการตกแต่งมีการดัดแปลงมีการทำให้มันดีขึ้นยังไงได้บ้างนะครับต่อมานะครับสิ่งที่ผมอยากบอกกับทุกคนก็คือนะครับเนี่ยคือคือเรื่องจำเป็นนะครับถ้าวันนี้คุณอยากเรียนรู้เรื่องของการลงทุนนะครับสิ่งที่จำเป็นมากกว่าการลงทุนนะครับก็คือความรู้ในเรื่องของการลงทุนครับนะฮะเพราะงั้นตอนที่ผมเริ่มต้นนะครับไม่ใช่จะอยู่มาลงทุนได้เลยนะครับสิ่งที่ผมเริ่มทำก่อนก็คือผมเริ่มต้นในการเป็นเอเจนต์อสังหาริมทรัพย์นะครับจริงๆโครงการนี้เป็นโครงการที่ผมเนี่ยเคยเป็นเอเจนต์มาแล้วเคยขายมาแล้วในฐานะที่ผมเป็นนักขายหรือเป็นเอเจนต์นะครับทำให้ผมเนี่ยรู้ราคาตลาดอย่างดีนะครับว่าเราควรต้องขายเท่าไหร่เราควรต้องทำเท่าไหร่นะครับแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่มันเป็นช่วงขาขึ้นพอรถไฟฟ้ากำลังมานะครับตอนนี้ราคาของโครงการนี้ขึ้นไปกว่าเดิมเนี่ยต้องบอกว่าประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับถือเป็นโอกาสที่ดีในการลงทุนด้วยซ้ำนะครับแต่ผมจะไม่สามารถทำอย่างนี้ได้เลยครับถ้าเกิดผมไม่รู้ว่า ราคาที่นี่เป็นเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นนั่นแหละนั่นก็จุดเริ่มต้นของผมนะครับเพราะงั้นหลายคนบอกว่าเอ้ยอยากจะลงทุนให้ได้แบบนี้บ้างอยากจะมีโอกาสในในการทำซื้อมาขายไปอย่างนี้บ้างนะครับสิ่งที่ผมชอบแนะนำทุกคนก็คือนะครับอยากให้ทุกคนนะฮะไปลองทำเอเจนต์อสังหาซะก่อนเพราะการที่คุณเป็นเอเจนต์เนี่ยคุณจะได้ทั้งความรู้ทั้งประสบการณ์ทั้งเงินด้วยทั้งความรู้ความชำนาญต่างๆมากมายขึ้นด้วยนะครับและมาทำให้คุณนะเป็นพื้นฐานที่ดีในการมาต่อยอดนะครับการลงทุนแบบนี้ได้เช่นกันนะครับเพราะงั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากบอกนะฮะเพราะงั้นฝากไว้นะครับนี่คือคลิปที่ผมเอามาดูครับว่าเราซื้อห้องแบบไหนสภาพเป็นยังไงแล้วก็เรามาเปิดห้องให้ดูนะฮะเดี๋ยวคลิปต่อมาครับอย่างที่บอกฮะผมจะมาเนรมิตห้องใหม่นะครับจากห้องสภาพนี้จะทำให้สวยขึ้นยังไงได้บ้างเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ราชันลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบาย